กระทรวงการยิ้มส่งหนูมา
เดี๋ยวฟังเพลงลุงด้วยเพลงเลย
อ้าวร้องเพลงมาหนึ่งเพลงจัดไป
นี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพญา
เฮ้ย
ล่องเรือมาขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล
มีความสุขก็ยัง
ยิ้มละห้าร้อยลุงลองยิ้มอีกทียิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อยยิ้มละห้าร้อยยายลองยิ้มอีกทียิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อยยิ้มละห้าร้อยตาลองยิ้มอีกทียิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อย
ภะคะวะโตอะระหะโตสักเคกาเมจรูเปกิเทวิมาเนทีเพเตปุมาจยันตุเทวายเมสุนันตุธรรมสวนากา
ยิ้มละห้าร้อยลองยิ้มให้หนูอีกที ยิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อย
พุทธโมถึงยาโมชี้ทางให้ลูกด้วยลูกนำผลหมากรากไม้ทั้งสามแด่พระพุทธเจ้า
ท่านจะเห็น เมืองโคราชพัฒนามาแล้วนะครับ ฉะนั้นบนเวทีวันนี้เนี่ย
และครูบาอาจารย์
เป็นคนโคราชนะครับ
ครับ ก็สวัสดีนะวันนี้เรามาอยู่ที่เมืองโคราชนะเราจะมาช่วยคนพเนจร ผู้นอนข้างถนนผู้ไม่มีอันจะกินไม่มีบ้านจะอยู่นะครับเราจะมาซื้อยิ้มเขานะเราจะช่วยเหลือพวกเขานะครับผู้ที่หากินลำบากนะฮะไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเงินไม่มีทองนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะยังไง ถ้าวันนี้ที่ผมมานะฮะไปไปทำให้ท่านใดติดขัดการจราจรหรืออะไรก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะฮะ
วันนี้เราวางแผนว่าจะแจกไปถึงตอนไหนคะ
จะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าเหนื่อยก็หยุดนะแต่ว่าจะจะจะไล่แจกไปประมาณสักตีห้าหกโมงเพราะว่าช่วงระยะเวลาเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยจนถึงเย็นนะเราจะเจอคนที่นอนแน่นอนริมถนนเพราะกลางวันน่าจะไม่เจอประมาณนั้น
วันนี้เราได้ตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าจะแจกจนถึงเท่าไหร่จำนวนเงินค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าฮะแต่ผมมีถือเงินมาเนี่ยเจ็ดหมื่น ก็คิดว่าจะแจกจนกว่าจะจะจะหมดคนหรือไม่หมดคนก็หมดเงินนะฮะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมว่าเดี๋ยวมันจะดึกมืดนะฮะไปครับ ไป
ยิ้มละห้าร้อยลองยิ้มให้หนูอีกทียิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อยนักบุญเลือดเย็น
พี่นอนตรงไหนเนี่ย
อ๋อผมนอนอยู่ตรงศาลาครับ
นอนศาลาเลยเหรอ
ตรงนี้ไอ้ตึกร้างเนี่ยครับ
นอนตึกร้าง ไม่มีญาติเหรอพี่
ของบ้านน้ำมันท่วม
บ้านน้ำท่วม
ครับ
ก็เลยหนีมานอนที่นี่เหรอ
ครับบ้านมันมีแต่โคลนยังเกือบถึงหน้าต่างนู่นนะครับ
โคลนเต็มบ้านเลยเหรอ
ครับ
เอามานี่ พี่อันนี้ผ้าห่ม ผมให้พี่เก็บไว้ก่อนอ่า
อ๋อขอบคุณมาก
พี่เอ็มถือนี่อันนี้ถุงยิ้ม ในนี้มีขนมมีน้ำมีนม อ่าผมให้พี่ไว้ก่อน
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับ สองถุงอ่าเอาวางนี่วางนี่ แล้วพี่นอนตรงไหนนะนอนตรง
นอนอยู่ตรงนี้ตึกกลางล็อกกลางเนี่ยครับ
มันไม่มีคนเหรอหรือไง
มันไม่มีครับผมมานอนข้างหลังเลยครับ
นอนข้างหลังแล้วยุงไม่กัดพี่เหรอ
ก็ผมต้องทานกยเอา
อ๋อทากอยอแล้วอันนี้พี่ไปรับมาขายครับหรือไง
ไปรับมาขายครับ
เขารับรับมาแพงไหม
ก็โหลละห้าสิบบาทครับ
โอ้โหแล้วญาติพี่น้องพี่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับตั้งแต่ผมอยู่คนเดียวมาห้าปีแล้วครับ
อยู่คนเดียวมาห้าปี
ครับตั้งแต่ผมมาทำ งานพอโดนรถชนรถครับ
อ๋อนี่โดนรถชนด้วยเหรอเนี่ย
ครับก็เนี่ยครับได้พอมันใส่บทดูครับมันหัก
ไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องถอดพี่
ตรงนี้มันหัก ตรงฝังเป็นยาก
แล้วงี้ถ้าไม่มีคนซื้อพี่เอาเงินไหนกินข้าววะเนี่ย
ก็บางทีก็ไปขอวัดตรงนั้น
มากิน
บางทีก็ได้มั่งไม่ได้
มีเงินติดตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าบาท
มีเงินติดตัวอยู่ร้อยกว่าบาท
ครับ
พี่ พี่ไม่มีความสุขมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่แฟน
อ๋อแฟนพี่เสียไปเป็นอะไรครับ อ๋อเขาเป็นมะเร็งใช่ไหม พี่ ผมอยากเห็นรอยยิ้มของพี่ ผมมาซื้อรอยยิ้มพี่ขายไหมพี่หันมาหาผมพี่ยิ้มให้ผม พี่ยิ้มแล้วพี่เอาไปห้าร้อยก่อน
ก็ขอบคุณมากครับ
พี่ยิ้มอีก พี่ยิ้มอีกเอาไปอีกห้าร้อยพี่
ขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้พี่ต้องยิ้มนะ ยิ้มอีก มีความสุขยัง
ก็
อย่านะถ้าร้องไห้ผมเอาคืน
จะสู้ชีวิต
สุดยอดเอาไปก่อนอีกห้าร้อย
ขอบคุณมาก
ยิ้มอีกทีได้ไหม น้องจะไปแล้ว ไหนยิ้มให้ดูหล่อๆเลยสู้ๆทำไงสู้ๆอ่ะ สุดยอดสู้นะพี่
ครับ
มีความสุขมากผมไปก่อนนะ
ครับ
อย่าท้อนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ผ้าห่มใช้ได้เลยผมเพิ่งซื้อมาใหม่ สวัสดีครับ
ครับผม
นอนไหนครับเนี่ยคุณลุง
แล้วแบบ
นอนไหนครับเนี่ย
ไม่ก็คิดก่อนคุณนอนนี่หลายคืนเลยครับ
นอนนี่หลายคืนแล้วนี่หนูเอาของมาให้ไอ้พี่แอมถือก่อน
ครับ สองสามคืนสี่คืนห้าคืน
อ่ะ นอนสามสี่คืนแล้วด้วย
ครับก็ไม่ว่าหรอก
ลุง อันนี้น้ำขนมนม หนูเอามาให้ลุงก่อน
โอ้ทำงาน
หนูมาจากกระทรวงการยิ้ม รู้จักกระทรวงการยิ้มไหม
ก็รู้แต่ กระทรวงเด็ก
อ่ารู้แต่รู้แต่รู้แต่กระทรวงใช่ไหม
ยังไม่ยิ้มเลย
นี่แหละนี่แหละกระทรวงการยิ้มนี่อันนี้ผ้าห่มหนาวไหม
โอ้มันก็เย็นๆดีแหละ
อ่าผ้าห่มใหม่ๆเลย
ครับ
ลุง
เดี๋ยวให้ถือก่อน
หนูหนูจะหนูจะมาซื้อรอยยิ้มลุงลุงขายเปล่า
ก็ก็ พิจารณาดูก่อน
ยิ้มหวานให้ดูก่อน ยิ้มหวานหวานให้หนูหน่อย โอ้โหหล่อมากเอาไปก่อนห้าร้อย
<laughs> โอ้
เงินจริงหรือเปล่าดูดิ เงินจริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ก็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 
จริงไหม ครบเปล่าห้าร้อยครบเปล่าหนูซื้อแล้วเมื่อกี้ยิ้มหนึ่ง
ถามเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูก่อนห้าร้อยป่ะ ครบไหม
เมื่อไม่ต้องดูแล้วก็
ยิ้มอีกทีเลยงั้นน่ะ หล่อมากเอาไปอีกห้าร้อย
<laughs>
หนูไปก่อนนะ ให้มีความสุขมากๆกระทรวงการยิ้มส่งหนูมา
เดี๋ยวฟังเพลงลุงด้วยเพลงอะไร
อ้าวร้องเพลงมาหนึ่งเพลงจัดไป
นี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพญา
เฮ้ย
ล่องเรือมาขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล
มีความสุขก็ยัง มีความสุขก็ยัง
สมัคร ไอ้นั่นไหมนี่
มี ไม่ได้สมัครสส มีความสุข
ก็ ช่วยช่วยลุงได้เนาะ
มีความสุข
มันอยู่ในใจ
มีความสุขยังตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สุขหรือยัง
โอ้มีแต่เงินกับเงินด้วยครับ
มีทั้งเงินกับเงิน เวลาแล้วเวลาถ้าเกิดอย่างนี้เวลาหิวข้าว พี่ถัง
เออ
ถังขยะเนี่ย
<laughs>
กินในถังขยะเหรอ
ก็ก็เขาเขายังเหลือนิดๆหน่อยๆเขา
อ๋อเขาเหลือนิดๆหน่อยๆ
ก็พอได้เล็มอยู่
เอาจริงลุงกินในนี้จริงเหรอ
เอาก็พอได้เล็ม
ยิ้ม หล่อๆเลยเร็วๆหนูอยากเห็นเนี่ย
เงินไปไว้ที่ไหนดอกมันหาย
ลุงก็แอบไว้นะซ่อนนะมีคนขโมยไหมเนี่ย
อืม
มีเหรอ
แต่ว่าเขตนี้ไม่มีหรอก
อ๋อซ่อนไว้ซ่อนไว้เมื่อกี้ลุงร้องเพลงให้ผมฟังใช่ไหม
ครับ
แล้วลุงก็แพ้ใจตัวเองไง
ครับ
แล้วผมก็จะบอกลุงว่าฉันแพ้ <laughs> ผมไปแล้วครับลุงสวัสดีครับ <laughs> หมาขออนุญาตนะอย่ามากัดฉันนะคนเขาจะไปตกใจหรือเปล่าวะ จริงๆแล้วเราต้องหยุดไลฟ์สดนะ แล้วก็สาดเลยแบบว่าจะได้ไม่ต้องมีเตรียมไงโอ้โหมึงดูคนเลย <laughs> ใช่เราเห็นแล้วนะตรงนั้นมันมีคนอยู่อะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไง โอ้โห นี่เขามา <laughs> ขับนอนได้ยังไงเนี่ยโอ้โหขนาดนี้ไปดูด้วยนะดูทางด้วยนะ รถไฟขอผ่านหน่อยนะเออไปเถอะ สวัสดีครับ ลุงครับ กระทรวงการยิ้มเขาส่งผมมาช่วยครับผมผมเอาขนมเอาน้ำมาให้นอนตรงนี้ทุกวันเลยเหรอเอาแล้วกินข้าวเอาเงินที่ไหนซื้ออะ
ครับ ผมทำงานส่งของ
ทำงานส่งของ
ครับ
เอาแล้วไม่มีบ้านอยู่เหรอ
บ้านก็เป็นผมไม่ได้ไปอยู่นะครับบ้านอยู่ไกล
อ๋อบ้านอยู่ไกล นอนตรงนี้ทุกคืนนอนมานานหรือยังครับเนี่ย
ปีนะครับ
เป็นปี
ครับ
และยุงไม่กัดเหรอ
ครับก็ต้องทนเลยครับ
และอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
อาบที่หลังหลังบริษัทครับ
อ๋อแล้วเขาเราได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ผมคิดเป็นรายวันครับ
เขาเขาให้วันเท่าไหร่
วันละสองร้อยครับ
อ๋อคนมีมีคนนึงอยู่ด้วยเหรอเนี่ยอยู่อยู่กันกี่คนครับเนี่ยอยู่
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ตรงตรงตรง
อ่าตรง ตรงนี้ตรงเนี้ย
สี่คนครับ
อยู่กันสี่คน
ครับ
อ่ะผมเอาของมาให้
ครับ
พี่ พี่นอนตรงนี้เหรอครับเนี่ย
ครับ
อ๋อนอนกันสามคนเฮ้ยไปเอามาอีกสองถุงนี่ไหมเอานี่ พี่มานี่เลยพี่มานี่เลยมานี่มานี่พี่มานี่ พี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
ก็อยู่เนี่ยครับ แต่ว่างานมีเรื่องมีเรื่อง
อ๋องานไม่มี แล้วอย่างนี้เวลากินข้าวเอาเงินไหนซื้อกันนะ ก็ทำทำงานอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ที่เขามาจ้างบ้างมาจ้างบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเขามาจ้างมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
ครับ
กินเหล้ากันไหมเนี่ย
กิน
กินด้วยใช่ไหมอ่าโอเค ในนี้มีน้ำมีขนมผมให้ไว้ ไม่กินเหล้าไม่ได้เหรอ
นอนไม่ได้ครับ
อ๋อถ้าไม่กินเหล้าจะนอนไม่หลับใช่ไหม
ก็นอนอยู่สองคนกับพี่ปุ้ยครับ
อ๋อถ้าแล้วกินไหมคนนี้กินไหม พี่กินไหม
พี่ปุ้ยกับโกเขา กินครับ
กินใช่ไหมไม่เป็นไรผมมาซื้อรอยยิ้มขายไหม
ก็พูดตรงๆนะ จะซื้อเท่าไหร่ครับรอยยิ้ม
พี่พี่ยิ้มให้ผมก่อนดีกว่า ผมซื้อพี่ห้าร้อย ยิ้มยิ้มให้ดูหน่อย
ขอบคุณครับ ผมฟันหลอไป
ไม่เป็นไร ยิ้มรอๆ
ยิ้มละ ยิ้ม
เอาไปห้าร้อย แบ่งกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
ครับขอบคุณมากครับ
และอีกสองคนไปไหนอ่ะเก็บไว้พี่เก็บไว้เลย อันนี้ต่างหากแล้ว
อีกสองคนเขามาครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยวนมาใหม่ กินเหล้าน้อยๆนะอย่ากินเยอะเป็นห่วง
จะจะฝากไว้เขาหรือเปล่าครับ
ไม่ฝากเดี๋ยวมาหาเองอันนี้แบ่งกันนะนี่ผ้าห่มผมไปแล้วนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็คือถ้ากินเหล้าเราก็ต้อง ต้องเซฟ ก็เลยซื้อยิ้มเดียวก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีบุญร่วมกันแล้วเพราะเขาก็ไม่มีบ้านคนพเนจรเหมือนกัน คุณตาสวัสดีครับ หนูเอาของมาให้อ่ากระทรวงการยิ้มคุณตารู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จักฮะ
ไม่รู้จักเลย หนูมาจากกระทรวงการยิ้มนะ ในนี้มีน้ำมีขนมมีนมมีแมส ตานอนไหนครับเนี่ยอันนี้ผ้าห่มซื้อมาใหม่
อ๋อผมนอนนอนในซอยนะ
ๆไม่มีบ้านเหรอ
ไม่มีบ้าน
อ่ะ ผ้าห่ม
ขอบขอบคุณครับ
คุณตาคุณตาแล้วเวลาคุณตาจะกินข้าวเอาเงินที่ไหนซื้ออ่ะ
บางทีผมก็หาของเก่าเดี๋ยวซื้อ
ของเก่าได้วันเท่าไหร่เนี่ย
ก็มันเดี๋ยวนี้ไม่ถึงร้อยแล้วแต่เดิมเดิมเดิมทีแรกได้วันวันละร้อย
รอ อ๋อแล้วแล้วคุณ
เดี๋ยวนี้ทำไปทำมามันมันมันหย่อน
อ๋อแล้วคุณตาก็ไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีฮะพ่อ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 เสียแล้วไม่มีบ้าน
ใช่ไหม คุณตาแล้ว ถ้าเกิดเราหาซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเอาเงินที่ไหนกินน่ะ
ก็บางทีก็กินน้ำประทังไป
กินน้ำ วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเกือบถ้าเกือบทั้งวันมันไม่ได้ถึงร้อยแล้วฮะ
ไม่ถึงใช่ไหมหกสิบแปดสิบบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงอีก คุณตาครับ
เพราะเพราะว่าที่โคราชนี่คนหากินแบบนี้ก็มี
อ๋อ
คือว่าเขามีสามล้อกระบะกับสามสามล้อกระบะไม้เงี้ยแล้วบางทีก็ใช้จักรยานมั่ง
อ๋อ
บางทีใช้จักรยานสามล้อกระบะไม้บางทีก็มาใส่พ่วง
อ๋อ อ๋อคุณตาครับ
มาใส่พ่วงแบบมีหลังหลังไม่มีหลังคาก็มีมีหลังคาก็มี
แล้วมีคนเขาเคยเอาเงินให้คุณตากินข้าวอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีฮะมี
เขาให้ทีเท่าไหร่
ให้ทีบางทีก็ยี่สิบเดิมทีแรกยี่สิบ
อ๋อ แบบนั้น
แล้วก็มาสี่สิบสี่สิบแล้วก็บางทีก็ห้าสิบร้อยเลยอย่างนี้
คุณตาเคยท้อไหม
ไม่ไม่ฮะผมไม่ไม่ท้อ
โหสุดยอด เพราะเพราะอะไรทำไมคุณตาไม่ท้อ
ผมผมผม ผมเดินเดินหน้าสู้อย่างเดียวเพราะเพราะผมคนเดียว
อ๋อเราตัวคนเดียวอยู่แล้ว
อยาก นะ พ่อกับแม่ก็เสียไปแล้ว
แล้วงี้คุณตาได้พวกเบี้ยเลี้ยงยังชีพอะไรอย่างงี้เขาให้ไหม ผู้สูงอายุ
ก็ได้ก็ได้อยู่
ก็ก็ให้ใช่ไหมโอเค
ให้ ได้อยู่
คุณตาครับ
ได้ได้ทุกงวด
คุณตาไม่มีความสุขมานานแค่ไหนแล้ว
หลายหลายปีแล้วครับ ตั้งตั้งแต่พ่อแม่เสียผมผมก็ทุกข์มาเรื่อยฮะ
จริงเหรอ ยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ก็ประมาณ ปีปีสี่ศูนย์
จริงเหรอ วันนี้ ผมอยากจะซื้อรอยยิ้ม ให้คุณตานะยิ้มให้หนู คุณตาขายไหม ไหนยิ้มหวานๆให้ดูก่อน โคตรหล่อเอาไปก่อนห้าร้อย ผมซื้อรอยยิ้มตามีความหมายมาก ตายิ้มอีก หนูให้อีกห้าร้อย หนูซื้อหนูซื้อ
โอ้ ขอบขอบคุณครับ
เคยมีคนมาซื้อยิ้มไหม
ไม่มีไม่มีฮะ
วันนี้ตาต้องมีความสุข
ครับ
ตาต้องยิ้มอย่างเดียวยิ้มอีก
โอ้ยไม่ไม่ยิ้มแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> เกรงใจฮะ
เกรงใจผม
ฮะ เกรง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 ใจนาย
พันหนึ่งนี่กินได้กี่เดือนเนี่ย พันหนึ่งนี่กินได้กี่เดือน
ก็คงประมาณเดือนเดียว
เป็นเดือนเลย ยิ้มอีกทีนะ เอาไปอีกห้าร้อย เงินนี้บริสุทธิ์
ครับ
เงินนี้ไม่ใช่เงินการพนันไม่ใช่เงินค้ายาไม่ใช่ปล้นเขามาไม่ได้ฆ่าใครตาย เงินนี้บริสุทธิ์แน่นอน เงินนี้ไม่ได้ทำผิดกฎหมายมาฉะนั้นแล้วตาต้อง
พูดง่ายเงินเงินบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์แน่นอนยิ้มเลย ยิ้มเลยยิ้มอีก สู้ๆทำไงไหนทำให้หนูดูหน่อย สุดยอดเอาไปอีกห้าร้อยครับ เก็บไว้กินนะตา
ครับ
หนูไปก่อนนะ สวัสดีครับมีความสุขมากนะ
เช่นเช่นกันครับ
ครับ
ขอให้ขอให้มีความสุขเยอะๆ
สาธุ
กับกับชีวิต
ครับ ผมไปแล้วนะสวัสดีครับ
กำลังใจที่มากมี จากนักบุญกระทรวงการยิ้ม